สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวการสอบบรรจุเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการท้องถิ่นในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ สอบบรรจุ จากส่วนกลาง เมื่อปี 60 นะครับ ก็จะมาแนะนำเทคนิคเคล็ดลับการสอบ โดยเฉพาะในตำแหน่งของนักวิชาการศึกษา ซึ่งน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ หลาย ๆ ท่านสนใจอยากจะสอบบรรจุในตำแหน่งนี้ หลายท่านสงสัยว่าตำแหน่งนักวิชาการศึกษานั้น คืออะไร ทำหน้าที่ยังไง แตกต่างจากครูอย่างไร วันนี้ผมก็จะมาพูดสรุปให้ท่านได้เข้าใจง่าย ๆ ในบทบาทของตำแหน่งนักวิชาการศึกษาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นักวิชาการศึกษาเป็นตำแหน่งหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สังกัดกองการศึกษาหรือว่าส่วนราชการอื่น ๆ กรณีที่ไม่มีกองการศึกษาก็อาจจะไปสังกัดอยู่ที่สำนักปลัด เทศบาลสำนักปลัดอบตสำนักปลัดอบจ ก็แล้วแต่บริบทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ในส่วนของนักวิชาการศึกษานั้นเป็นข้าราชการที่บรรจุ ในประเภทวิชาการ เริ่มตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ หลายคนก็จะได้ยินว่า นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ อ๋อ นี่แหละครับที่มาที่ไปก็คือ เป็นตำแหน่งประเภทวิชาการบรรจุจากระดับปฏิบัติการ หรือระดับ 3 เดิมนั่นเองครับ ปัจจุบันไม่มี 4 แล้วก็ยกเลิกไป ก็เข้าสู่ระบบแท่งเป็น ประเภท วิชาการระดับปฏิบัติการนะครับ ระดับปฏิบัติการนี้ก็เทียบเท่าระดับ 3 ถึงระดับ 5 ครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นระดับชำนาญการก็คือระดับ 6 และระดับ 7 ระดับชำนาญการพิเศษ ระดับ 8 แล้วก็ระดับเชี่ยวชาญ ซึ่งข้าราชการศึกษา เอ้ย ขออภัยครับ ซึ่งนักวิชาการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็สามารถเติบโตไปได้ไกลถึงระดับเชี่ยวชาญ หรือ บางท่านไม่อยากจะเติบโตในสายงานนักวิชาการศึกษาก็สามารถ สอบเปลี่ยน เป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่นได้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ซึ่งก็มีชื่อในสายงานว่านักบริหารงานการศึกษา แล้วก็ขึ้นเป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ มีงบประมาณมาก ก็จะมี สามารถเติบโตขึ้นไปได้ถึงผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ซึ่งเทียบเท่ากับระดับ 9 นะครับ ก็จะมีเงินประจำตำแหน่งต่างระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของ ประเภทวิชาการนี้ก็จะมีตำแหน่งที่อยู่ในระนาบเดียวกันก็อาทิ นักวิชาการเงินและบัญชี นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักจัดการงานทั่วไป นิติกร นักทรัพยากรบุคคล พยาบาลวิชาชีพ หรือตำแหน่งอื่นๆ เช่นนายแพทย์ ปลัดอำเภออะไรเหล่านี้ก็ถือว่า เป็นประเภทวิชาการเหมือนกันนะครับ ก็คือบรรจุจากวุฒิปริญญา ส่วนจะมีอีกหนึ่งประเภทก็คือ บรรจุจากวุฒิต่ำกว่าปริญญานั่นก็คือข้าราชการประเภททั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพวก นายช่าง เจ้าพนักงานธุรการ เจ้าพนักงานการเงินอะไรประมาณนี้ครับ ในส่วนของนักวิชาการศึกษานั้น ปัจจุบันมีการเปิดสอบ จาก ส่วนกลางนะครับ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่ากรมเปิดสอบ ซึ่ง ก็คือคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง ก็มี แต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิแต่งตั้ง จากส่วนกลางมาเป็นกรรมการในการเปิดสอบ แล้วก็จะไปบรรจุตามเขตตามพื้นที่ต่างๆ ก็ได้แก่อบต.เทศบาลอบจ.และเมืองพัทยาครับ ในส่วนเนื้อหาของรายวิชาของนักวิชาการศึกษาที่เปิดสอบนั้นก็มี เราแบ่งการสอบเป็น3ภาคครับ ก็มีภาคกภาคขภาคค ภาคกก็จะเป็น กฎหมายปฏิบัติราชการทั่วไป11ฉบับ อาทิเช่น ระเบียบงานสารบรรณพรบระเบียบบริหาร ราชการแผ่นดิน พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พระราชบัญญัติ เทศบาล พระราชบัญญัติอบต.พระราชบัญญัติเมืองพัทยา พระราชบัญญัติอบจ.แล้วก็จะมีพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ พรบบริหารงานบุคคลท้องถิ่น พรบข้อมูลข่าวสาร แล้วก็พรบ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ อีกรวมๆแล้วก็11ฉบับนะครับ ที่ใช้ในการสอบ แล้วก็ยังมีวิชาความสามารถทั่วไปก็คือคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โดย <coughs> วิชาเหล่านี้ก็ จำเป็นที่จะต้องสอบนะครับ ถ้าเกิดเราสอบ ผ่านภาคก 60% นะครับ เขาถึงจะตรวจภาคข คือการสอบนี้จะสอบวันเดียวกันก็คือภาคกและภาคข ถ้าผ่านกและข 60% รวมกันก็เราก็จะไปสอบสัมภาษณ์ก็คือภาคค ในส่วนของภาคขนะครับ ก็จะมี ความสามารถเฉพาะตำแหน่งของนักวิชาการศึกษา ความสามารถเฉพาะตำแหน่งของนักวิชาการศึกษาก็จะเป็นกฎหมายระเบียบ ต่างๆที่เกี่ยวกับตำแหน่งที่เราต้องใช้ปฏิบัติงาน ยกตัวอย่างเช่น พรบการศึกษาแห่งชาติ พรบครูและบุคลากรทางการศึกษา พรบการศึกษา เอกชน แล้วก็ การศึกษาในระบบนอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกการเกี่ยวกับการแผนการจัดทำแผนการจัดทำโครงการ การจัดทำพิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ แล้วก็เกี่ยวกับ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ถ้าสอบภาคกและภาคข ภาคกผ่าน 60% ก็ตรวจข้อสอบข ขผ่าน 60% ก็จะมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์ก็คือภาคค ภาคคนี่คือความสอบสัมภาษณ์คือความเหมาะสมกับตำแหน่งครับ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์ซักประวัติ และก็ตอบคำถามจากคณะกรรมการ นะครับ ถ้าเกิดผ่านภาคคอแล้วก็จะขึ้นบัญชี <coughs> ขออภัยครับ เมื่อผ่านภาคคอก็จะขึ้นบัญชี แล้วก็ เรียงตามลำดับคะแนน มากน้อยเพื่อที่จะได้เรียกไปบรรจุแต่งตั้งนะครับ การบรรจุแต่งตั้งของข้าราชการท้องถิ่น อย่างนักวิชาการศึกษาก็มีขั้นตอนก็คือ ต้องเสนอเข้ากจังหวัด หรือคณะกรรมการ อบตจังหวัด เทศบาลจังหวัด อบจจังหวัด เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะ ประธานก เป็นผู้ลงนามให้ความเห็นชอบ จากนั้นก็จะส่งรายชื่อไปให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ลงนามแต่งตั้ง บรรจุแต่งตั้งนะครับ จากนั้นเราก็จะได้บรรจุ อัตราเงินเดือนเดือนแรกของการบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาก็คือ 10,560 บาทครับ แล้วก็ การบรรจุครั้งแรกไม่มีการ เบิกค่าเช่าบ้านนะครับ แต่ถ้าเราย้าย ไปทำงานที่อื่น จาก ตอนบรรจุครั้งแรกเบิกค่าเช่าบ้านไม่ได้ พอย้ายปุ๊บเราก็สามารถเบิกค่าเช่าบ้านได้ ในอัตราเริ่มต้นที่ 3,000 ครับ 3,000 3,500 4,000 ก็ว่ากันไปครับ ส่วนเงินเดือนนั้น ก็อย่างว่านักวิชาการศึกษาสามารถเติบโตไปได้ถึงเชี่ยวชาญ ระดับเชี่ยวชาญ ซึ่งส่วนมากก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ในท้องถิ่นเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงเชี่ยวชาญ เงินเดือนก็ สูงสุดก็ประมาณ 60,000 เกือบ 70,000 นะครับระดับเชี่ยวชาญ แต่ถ้าใครไม่อยากเติบโตไป ในสายบริหารก็สามารถทำชำนาญการชำนาญการพิเศษแล้วก็ ขออภัยครับ สามารถสอบเป็นหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานการศึกษาระดับต้น สอบเป็นผอ.กอง สอบเป็นผอ.สำนักก็ได้ครับ ในส่วนของงานหลักของนักวิชาการศึกษา ผมในฐานะที่เคยทำงานอยู่ที่อบจ.นะครับ ก็จะมีแบ่งเป็นหลายฝ่ายทั้งฝ่ายบริหารการศึกษาฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ในส่วนของฝ่ายบริหารการศึกษาก็รับผิดชอบดูแลกิจการ เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับงานการศึกษานะครับ เหมือนกับคอยสนับสนุนการทำงานของคณะครูของโรงเรียนนะครับ งานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆของโรงเรียน ก็จะมีนักวิชาการศึกษา เป็น คนที่คอยผลักดัน ส่งเสริมสนับสนุนการทำงานครับ ในส่วนของฝ่ายส่งเสริมการศึกษาก็จะทำงานเกี่ยวกับด้านประเพณีวัฒนธรรมกีฬานันทนาการ ก็จะ มีหลายด้านนะครับทำแผนทำงบประมาณ ก็จะประมาณนี้ครับหน้าที่หลักของนักวิชาการศึกษา ถ้าไปอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กอย่างอบต.เทศบาล บริบทก็จะแตกต่างกันออกไปก็จะรับผิดชอบดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับ ก็จะเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็คือ แนะนำ เบื้องต้นนะครับ ให้เราได้รู้จัก ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา ในส่วนของ การเตรียมตัวสอบนะครับ ผมก็ ส่วนมากผมชอบอ่านหนังสือช่วงเย็น ยิ่งดึกยิ่งเข้าใจง่ายนะครับ ส่วนมากก็จะประมาณตีหนึ่งตีสอง ตื่นมาอ่านหนังสือแล้วก็จะสงบมาก เน้นการอ่านพรบอ่านเนื้อหาอย่างน้อย3รอบนะครับ ทบทวนแล้วก็ ฝึกทำแบบทดสอบบ่อยๆนี่สำคัญมากครับ ถ้าเราฝึกทำแบบทดสอบเยอะๆ เราก็จะมีประสบการณ์ในการสอบเวลาทำข้อสอบจริง มันก็จะทำให้เราง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่สนใจอยากรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะกลับมา พูด รายละเอียดต่างๆให้ฟังอีกในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ขอฝากขอแนะนำ คร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ